โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำตำบลขนาดกลาง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 133 หมู่ 22 ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการ น้ำค้าง โชยรำ รองผู้อำนวยการณภัสนันท์พรหมทา
วิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มุ่งจัดการศึกษาให้โรงเรียนมีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานทางการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทายกัน ผูกพันธรรมชาติ เอกลักษณ์ของโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ เคียงคู่ธรรมชาติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มีจำนวน 17 คน นักเรียนทั้งหมดจำนวน 187 คน
รายงานผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด ความต้องการ และความพร้อม เพื่อส่งเสริมพัฒนานักเรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล และสมรรถนะตามศักยภาพของผู้เรียน ครูทุกคนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีกระบวนการวัดประเมินผลตามสภาพจริง โดยเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล และตามลักษณะของแต่ละรายวิชา ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ สามารถใช้พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มาบูรณาการผ่านรูปแบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV อย่างหลากหลายและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมอื่น ๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้ค้นพบความถนัด ความสนใจ และศักยภาพด้านอื่น ๆ ของตนเอง เช่น โครงการเข้าค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ทุกคนคือฮีโร่ ปกป้องวิเคราะห์ความเสี่ยงภัยคุกคาม เพื่อโรงเรียนแห่งความสุขและปลอดภัย และการเข้าร่วมมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาเป็นต้น
ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำหลักฐานการเงินและการบัญชีครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ปฏิบัติครบถ้วนตามขั้นตอนถูกต้องตามระเบียบ และมีการจัดระบบการเก็บรักษาหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างในระบบออนไลน์
ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศด้านอัตรากำลังของโรงเรียนที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน บุคลากรจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA มีภาระงานเป็นไปตามเกณฑ์ที่กกสกำหนด โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร ID Plan มีการพัฒนาศักยภาพบุคคลด้านดิจิทัล เพื่อความเป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้หรือการปฏิบัติงาน
ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน School Safety Zone มีการจัดสภาพแวดล้อมและการวางกฎเกณฑ์ให้ปลอดภัย มีระบบบริหารจัดการที่ส่งเสริมและควบคุมความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมและสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่เหมาะสม จัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน ปลูกฝัง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิตในสถานศึกษา มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั่วถึงบริเวณโรงเรียน
การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข มีหลักสูตร แผนการเรียนที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เพื่อส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนรอบด้านอย่างหลากหลาย และเท่าทันการสื่อสารยุคดิจิทัล การขับเคลื่อนสุขาดีมีความสุข มีจำนวนห้องน้ำ ห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ มีความปลอดภัย และเพียงพอต่อความต้องการ นโยบายสพมบุรีรัมย์พื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดี สร้างคนดีมีความสุข โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดระบบสาธารณูปโภค ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่บริการทั่วถึง เพียงพอ ครอบคลุมทุกพื้นที่ ครู บุคลากร บริหารจัดการห้องเรียนเชิงบวก จัดทำเอกสารชั้นเรียนเป็นปัจจุบัน มีวัสดุอุปกรณ์ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้เหมาะสม จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยี มีทักษะการเข้าใจและรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี ส่งเสริม พัฒนาให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่แสดงออกในการแสวงหาความรู้ และมีจิตสาธารณะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์
ด้านรางวัลความภาคภูมิใจของสถานศึกษา การแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษา ประจำจังหวัดและอำเภอ ประจำปี 2568 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเปตอง ประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเปตอง ประเภททีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รางวัลผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ระดับดีมาก รางวัลสถานศึกษาที่มีการจัดการและดำเนินงานระบบแนะแนวยอดเยี่ยม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
2568 รางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ได้รับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ระดับผ่านดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่นติดต่อกันเป็นปีที่ 4 รางวัลโรงเรียน Eco School ระดับต้น Eco School Beginner จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม รางวัลผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับเพชร ประจำปี 2567
ปัญญาไม่มี น้องตาเก่งกาจมีน้ำใจ อยู่แดนใดไม่ลืมดินถิ่นนี้ ร่วมสร้างสรรค์ให้รุ่งเรืองคู่ธานี มั่นความดี